ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กับช่องพยากรณ์ฝนวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณข่าวสารจากกรมอุตุด้วยนะครับ ที่แจ้งมาไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้วันที่ เก้า พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสภาพอากาศตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ละภาคแต่ละจังหวัดนะครับ เราจะได้เตรียมมือรับถูกนะครับ บริเวณประเทศไทยตอนบน มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ประกอบกับมีลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลอ่าวไทย และทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนฟ้าคะนอง กับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบางพื้นที่ และขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรง ที่จะก่อให้เกิดขึ้นไว้ด้วย โดยหลีกเลี่ยงการที่อยู่ในโล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกก่อสร้างที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่ก่อจะเกิดผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย สำหรับบริเวณอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน มีลมตะวันออกพัดปกคลุม ทำให้ภาคใต้ มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ ภาคเหนือ มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ แพร่ น่าน ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ บริเวณต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสภาพอากาศวันที่ เก้า กันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จากเรดาร์นะครับ แผนที่ประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เราไล่ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ เก้า พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ไปเลยนะครับ จบวันเลยนะครับ ก็จะมีช่วงบ่ายโมงนะครับ สิบสามนาฬิกานะครับ ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ที่แม่สอดนะครับ อมก๋อยนะครับ ขุนยวน เชียงใหม่นะครับ นะฮะจะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่แถวนี้นะครับ ก็แถวเชียงรายด้วยนะครับ เราเจอกลุ่มเมฆฝนอยู่ประมาณนี้นะครับ แถวนี้เลย แล้วก็มีเลยนะครับ อ่า แล้วก็มีแถวสระแก้วนะครับ สระแก้วสุรินทร์นะครับ ช่วงบ่ายโมงนะครับ เจอกลุ่มเมฆฝน เดี๋ยวเราไปดูอีกครับ ว่ามีตรงไหนอีกนะครับ ช่วง สิบหกนาฬิกานะครับ ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนหนาแน่นขึ้นนะครับ ทางภาคเหนือนะครับ ได้แก่อมก๋อยนะครับ ขุนยวน เชียงใหม่ เชียงราย ท่าขี้เหล็ก งาวนะครับ แล้วก็เลยนะครับเนี่ยช่วงนี้นะครับ แล้วก็แถวอุ้มผางนะครับ ทองผาภูมินะครับ เจอกลุ่มเมฆฝนนะครับ แล้วก็แถวสระแก้ว แถวคลองตะเก้านะครับ แล้วก็แถว มะลิดนะครับ แถวสวนผึ้งนะครับ ครับผม ไล่มาก็ไม่เจอแล้วนะครับผม ก็พี่น้องระวังกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องพยากรณ์ฝนวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอไปก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนและท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับ